สวัสดีครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษนะครับ วันนี้เอ่อเราได้ลูกค้า Ducati แปดเก้าเก้า เข้ามา service นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คหลายรายการ ก็ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาก็มีการจดบันทึกไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ตอนนี้ Ducati Panigale แปดเก้าเก้า คันนี้สีขาวนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง ในการตรวจเช็คและวิเคราะห์ปัญหารถจักรยานยนต์ Ducati ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เราใช้เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ต่อเชื่อมเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูที่ แปดเก้าเก้า Panigale นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าจอ เดี๋ยวเราไป on switch กันก่อนครับ โดยใช้เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษโอเคครับ เรา on switch มาเรียบร้อยนะครับ มีรูปไฟ engine ขึ้น นะครับ ตอนนี้สตาร์ทก็ เราไปดูกันว่าสตาร์ทแล้วจะหายไหมนะครับ มาดูกันครับว่าโอเค เข้ามาที่หน้าจอนะครับ ไปที่เอ่อ engine นะครับ ก็มาเรียบร้อยครับ อี ซี ยู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ อี ซี ยู กัน ว่า อี ซี ยู ของคันนี้ เป็นไงบ้าง โอเคครับมาแล้วครับ อี ซี ยู เนี่ยครับ อี ซี ยู ของคันนี้ ก็มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราออกไปเราไปดู Live Data กัน เอ้ย เอาใหม่นะครับ ไปกด อี ซี ยู โอเค ออกไปออกไปใหม่ครับ ไปที่ Live Data ครับ เนี่ยครับ Live Data มาเรียบร้อยมีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้านะครับ ก็ไปดูที่ รายละเอียดต่างๆนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้า นะครับ ตอนนี้เราทำการวิเคราะห์ Ducati Panigale แปดเก้าเก้า อยู่นะครับ โอเคนะครับ นี่ที่เห็นเห็นมี สิบเอ็ด หน้า หน้าที่สองครับ หน้าที่สองก็มาดู แบตเตอรี่มีอยู่ที่ สิบสองจุดห้าจุดหก นะครับ แบตเตอรี่ Intake Air Temperature อยู่ที่ สี่สิบ กว่าถึง แปดสิบห้า องศาเซลเซียส Engine Engine Fuel Rate อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปครับ รายละเอียดก็เยอะครับ เนี่ยครับ ตรวจเช็คได้ครับ เครื่องมือเครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง ของเราสามารถตรวจสอบวิเคราะห์ ได้นะครับ เนี่ยครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้ครับสิบเอ็ดหน้า เดี๋ยวไปดู โค้ดกันว่าโค้ดมีอะไรบ้างเนี่ยครับโค้ดที่ติดอยู่ตอนนี้ นะครับ โค้ดที่ติดอยู่ตอนนี้มีที่เห็นเห็นนะครับ ถ้าเราจะเซฟหน้าจอเรากด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง พร้อมกันนะครับจะมีรูปกรรไกรขึ้นเรียบร้อยครับ ก็เซฟหน้าจอไว้เรียบร้อยเนี่ยครับ ขึ้นโค้ดมาอยู่ หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็มีอยู่ สาม สามอย่างด้วยกันที่ติดโค้ดอยู่เดี๋ยวเราไปแก้ไขกันนะครับ ตัวนี้เรารู้ปัญหาแล้วว่าเราตรวจเช็คตรวจสอบได้ว่าโค้ดติดอะไรบ้างนะครับส่วนมา X Actuator Test นะครับการทดสอบเราสามารถทดสอบได้นะครับ Actuator เนี่ยครับ Key on no start นะครับ Horizontal injection นี่ครับเราได้ยินเสียงนะครับเสียงหัวฉีด ฟีด เนี่ยครับเป็นการทดสอบหัวฉีด injection นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป ตัวเอา เนี่ยครับออกไป upper เอา อันนี้ main horizontal ออกนะครับ เราก็สามารถทดสอบได้ปั๊มปั๊มรีเลย์นะครับ fuel pump relay เราจะได้ยินเสียง เนี่ย เสียงปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ปีดนะครับ ตัวนี้เราก็ทดสอบได้นะครับออกไปครับ ก็ได้หลายๆอย่างนะครับ ตัวนี้ของ Ducati นะครับ Instrument Cluster นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Instrument ก็คือตัวของหน้าจอนะครับของ Ducati Dashboard สี่เวอร์ชันห้าโอเคออกไปก่อนนะครับ View code View code โอ้เวทนานนะครับตัวนี้เดี๋ยว โอ้ตัวนี้